ราคากินตับไปเลยครับผู้ชนะอยู่เหนือคำว่าปิดของแถมก็ได้พระก็ดีพระก็สวยนะครับผู้ชนะ
โอ้ 154 แล้วครับ
ได้แก่ 154 แล้วครับตอนนี้ 154 แล้วครับสัญญาณปิดปล่อยไปแล้วด้วย
155แล้วครับ
155 แล้วครับตอนนี้ 155 แล้วนะครับ
พี่อ้วนครับ156 ครับผม
155 แล้วครับ 156 แล้วครับเอาแล้วครับสัญญาณปิดปล่อยไปแล้วผมทำอะไรไม่ได้ผู้ชนะได้แก่มาหรือยังมาหรือยัง
16 แล้วครับ
มาหรือยัง 16 แล้วครับ 16 แล้วครับ มาหรือยังมาหรือยัง
116ครับปิดไปแล้ว
ปิดนะครับ
วันนี้ผมไม่ได้บอกใครว่าผมจะมาหา A ปกติตอนเย็น A เขาจะไลฟ์สดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องพูดคุยวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศว่าตอนที่ A เขาไลฟ์สดเป็นยังไงเรามาอยู่ที่ตรงพื้นที่ที่หน้าร้านของ A เดี๋ยวไปดูว่าก่อนที่จะไลฟ์เนี่ยบรรยากาศมันจะเป็นยังไงโอเคเดี๋ยวตามไปครับไปต๋องไป
เชิญเชิญเชิญ
ครับ ช้าๆใจเย็นรถเยอะ ตอนนี้ปกติที่ตลาดพระที่ศูนย์เพชรเกษมพลาซ่าเนี่ยเขาไม่ได้เปิดเพราะฉะนั้นเนี่ยเข้าไปก็อาจจะเห็นบรรยากาศมันก็จะเงียบๆหน่อยแต่ว่าเอของเขาอยู่ที่ร้านเวลาเขามาไลฟ์ที่ร้านเขาก็จะแบบสะดวกหน่อยในการทำงาน
ใช่ใช่
นะครับไปครับ
สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆครับยังไงเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเนาะสวัสดีคุณอาชอยเฮงด้วยครับสวัสดี พี่สแน็คครับสวัสดี
เฮ้ยเพื่อนๆมันเริ่มแล้วเว้ยแต่มันไม่รู้ว่าเรากำลังมา
ครับ ก็ยังไงก็ฝากเพราะว่าเพจเราเป็นเพจเนาะ
ตามไปหามันดีกว่าไปครับ จ้าเอ๋ สวัสดีครับพี่เอสวัสดีครับอาต๋อง
ดีสวัสดีครับสวัสดี
แหม สวัสดีครับเพื่อนๆผมตามไลฟ์มาครับผม ไม่ผมเคยบอกเอไปนานแล้วแต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้บอกเอว่าผมจะมาแต่ผมอยากเห็นอยากให้เพื่อนๆในรายการที่ชอบส่องอย่างเซียนเห็นบรรยากาศของเอเวลาเอไลฟ์เป็นยังไงโหยคึกคักเว้ยคึกคักเว้ยเพื่อนๆ
นี่พี่ต้นมานั่งคุยมานั่งสนทนาธรรมกับเรานะครับวันนี้
ผมอยากมาดู ฉายาใหม่ของพี่เอครับก็คือทุกครั้งเลยผมก็ติดตามพี่เอฉายาใหม่ของพี่เอตั้งแต่ช่วงที่พี่เอเปิดไลฟ์สดประมูลพระมาฉายาใหม่ของพี่เอคือ
เอตับหวานครับ
เอ ตับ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 โอ้หรือเอไส้แตกนะครับ
ไม่ใช่แต่ ก็ทุกคนก็คงทราบดีแหละที่ได้พระผมไปก็น่าจะรู้ราคาดีอันนั้นคือมันไม่ได้แตกธรรมดานะมันคือถ้าราคาพระของเราเนี่ยมันต่ำกว่า ปกติอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ครับ
แต่อย่าลืมว่าผมก็ประมูลมาราคาสูงกว่าปกติอยู่แล้วนึกออกไหมครับแก๊ปมันกลายเป็น ขายออกไปราคาต่ำแต่เราซื้อมาราคาสูงแก๊ปของผมที่ไส้แตกเนี่ยมันเยอะมากนะครับมันเยอะมากก็แต่ว่าถามว่าเราโอเคไหมก็โอเคครับก็ดีกว่าขายคืนนะเพราะว่าปกติถ้าเราไปขายคืนร้านหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็จะประมาณ 30% เนาะอันนั้นก็โหดอยู่เพราะว่าผมก็ถือว่าผมได้เข้ามาได้ศึกษาพระเพิ่มขึ้นได้มีงบประมาณในการเปลี่ยน พระเครื่องอะไรเงี้ยนะครับ
ก็ฝากเพื่อนๆด้วยเพื่อนๆที่เป็น
ใช่ ครับ
แฟนเพจเอศักดาคมนะครับหรือว่าเพื่อนๆที่เป็นแฟนของรายการส่องอย่างเซียนนะครับก็ฝากด้วยนะครับก็เข้ามาติดตามเข้ามาให้กำลังใจหรือว่าเข้ามาร่วมพูดคุยหรือเข้ามาเช่าหาบูชาแลกเปลี่ยนอะไรกันได้เลยตลอดเวลา
ครับ ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีคุณอั๋นครับตอนนี้คุณเอไส้ไม่แตกแล้วหายไปทั้งพวงเลย อย่าพูดอย่างนี้สิครับพวงอะไร
ผมว่าใช้คำว่าพวงนี่มันดู
มันดูหมิ่นเหม่ <laughs> ดูไม่ใช่ไส้นะครับก็นั่นแหละครับขอความอนุเคราะห์จากเพื่อนๆยังไงถ้ายังเมตตากันอยู่อยากเจอกันไปนานๆนะครับมีทั้งสาระมีทั้งพระเครื่องมาแบ่งปันมีทั้งความรู้มีทั้งรายการก็ช่วยกดไลค์ช่วยกดแชร์ให้พวกเราหน่อยนะครับราคาเนี่ยผมเข้าใจได้เวลาเราแบ่งปันพระเครื่องทุกคนอยากได้ของถูกตอนผมประมูลผมก็อยากได้ของถูกอันนั้นผมเข้าใจธรรมชาติของตรงนั้นแต่ว่า
ไม่ใช่ไส้นะ มันดูไม่ใช่
ก็อยากให้เข้าใจธรรมชาติของราคาพระด้วยนะครับอยากให้ได้ของถูกแต่แบบถูกเกินไปมันก็อยู่ไม่ไหวคือผมยอมขาดแหละผมมาทำตรงนี้ผมยอมขาดอยู่แล้วว่าเราก็ได้มีตังหมุนเวียนเข้ามาเปลี่ยนหน้าพระพอเรามีหน้าพระใหม่ๆมาเราก็ได้มาส่องได้มาอะไรกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แม้แต่คนที่มา turn นะ คนที่มา turn แล้วแบบเอ้ยยอมหักขอบพระคุณพี่อ้วนเอวบางครับเอ้ยหักไปเลย 10% โอ้โหผม happy มากนะครับหนึ่งคือเพราะความที่เราต้องยอมรับว่าเรายังไม่เก่ง เวลาเราได้พระแท้มาเราดีใจนะครับเวลาใครมา turn แล้วยิ่งแบบเอ้ยพี่หักไปเลยตามกฎ 10% ผมยิ่งโอ้โหกราบขอบพระคุณเลยเหมือนเราไม่ต้องไปใช้เวลาเสาะหานะครับแล้วเราก็ได้พระกลับมาเล่นใหม่อะไรเงี้ยแล้วก็ผมว่ามันแฟร์ๆทั้งคู่ พี่ๆที่เอามา turn ก็ดีใจได้พระองค์ที่แพงกว่าขึ้นไปแล้วก็หักแค่ 10% อะไรเงี้ยคือพระของเราเนี่ยผมการันตีได้เลยว่าถ้ามีหลุดออกไปนะ ไม่ใช่ว่าเก๋ยังไม่เคยมีหลุดออกจากเพจผมเลยนะ แต่ไม่สมบูรณ์มีผมคืนเต็มนะครับคืนเต็มของแถมไม่ต้องมาคืนผมด้วย ผมก็ให้ไปเลย แล้วกราบขอโทษด้วยผมขอโทษทุกคนถามพี่อะไรสักคนหนึ่งที่ได้เสือไป
ที่เขามาประมูลไปใช่ไหม
ใช่ผมขอโทษเลยอุ้ยพี่ผมขอโทษผมดูไม่ดีเองอะไรอย่างนี้นะครับก็เราตรงไปตรงมาเราเคยโดนยังไงเราก็ไม่อยากให้ใครโดนอย่างนั้น เรามีความสุขกับอะไรเราก็อยากให้ ให้คนอื่นมีความสุขอย่างนั้นมันก็เป็นบุญด้วยนะเป็นบุญด้วยนะของนี้มันต้องอยู่คู่กันอยู่แล้วนะครับขาวกับดำต้องอยู่คู่กันหยินกับหยางต้องอยู่คู่กันเป็นเรื่องธรรมดาเพราะถ้ามีแต่ดีทั้งหมดเราก็จะพิจารณาไม่เป็นนะครับ
สาธุพี่เอผมว่าผม
ครับ
ไม่รบกวนพี่เอดีกว่าเดี๋ยวผมขอเก็บภาพบรรยากาศที่พี่เอแบบ
โอเค ได้ครับ
ไลฟ์สดไปแล้วเดี๋ยวตอนท้ายหลังจากพี่เอเสร็จ
เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกัน
ภารกิจทั้งหมดทั้งมวลในการไลฟ์แล้วเดี๋ยวผมจะมาคุยสรุปกับพี่เออีกทีหนึ่งนะครับก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ
ได้ครับ นี่
เดี๋ยวตอนนี้ก็เดี๋ยวขอเก็บบรรยากาศแล้วก็ให้พี่เอทำ
หน้าที่ต่อไป
ภารกิจของพี่เอไปนะครับ
ครับ ก็ไปตามอายุอานามนะครับแต่ว่าสภาพจิตใจต้องดีนะครับ ราคากินตับไปเลยครับผู้ชนะอยู่เหนือคำว่าปิดของแถมก็ได้พระก็ดีพระก็สวยนะครับผู้ชนะ
โอ้ 154 แล้วครับ
ได้แก่ 154แล้วครับตอนนี้154แล้วครับสัญญาณปิดปล่อยออกไปแล้วด้วย
155แล้วครับ
155แล้วครับตอนนี้155แล้วนะครับ
พี่อ้วนครับ156 ครับผม
155 แล้วครับ 156แล้วครับเอาแล้วครับสัญญาณปิดปล่อยออกไปแล้วผมทำอะไรไม่ได้ผู้ชนะได้แก่มาหรือยังมาหรือยัง
16แล้วครับ
มาหรือยัง 16แล้วครับ16แล้วครับ มาหรือยังมาหรือยัง
46,000ครับปิดไปแล้ว
ปิดแล้วครับครับก็วันนี้ก็กราบสวัสดีนะครับสำหรับผมและทีมงานนะครับขอบพระคุณมากครับอย่าลืมติดตามเราในช่องส่องอย่างเซียนด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เฮ้
<sighs> ไม่ได้
วันนี้คนดูสูงสุดประมาณกี่คนครับ
50นะวันนี้แต่50เนาะก็ถือว่าโอเคนะแต่ว่าจริงๆอ่ะ30 40อะไรก็ เชื่อไหมเราก็มี คนมาแบ่งผ้าเราตลอดนะต่อให้30คน20คนก็มี
ถามความรู้สึกเลยเอาแบบ คือเพิ่งเสร็จงานนะแล้วพี่เอการไลฟ์นี่พี่เอเป็นคนทำวางแผนงานการนู่นนี่นั่นทั้งหมด ตั้งแต่เริ่มไลฟ์มาจนถึงปัจจุบันความรู้สึกพี่เอเป็นไงในการทำไลฟ์แล้วก็การพูดคุยอะไรต่างๆในสายของไลฟ์นะ
ผม happy นะผมมีความสุขนะชอบไหม
ผมอยู่กับเขานี่
ไม่ผมดูเอมีความสุขอะเวลาเอได้พูดได้ให้ข้อมูลได้อะไรอย่างเงี้ย
มันมีความสุขนะ แต่ก่อนก็ไม่คิดเนาะเราเป็นแต่นักประมูล
ถึงจะขาดทุนนะแต่ผมนั่งกับเขาอย่างเงี้ยผม
โหยมันจี๊ดนะคำเนี้ย
ไม่จริงๆผมเห็นอยู่ตลอด
ไม่ ผมจะไม่ไปเปิดทุนเก่าไงหมายถึงว่าอะไรที่หลุดออกไปแล้วอ่ะ คืออย่ามาบอกผมนะว่าต้นทุนเท่าไหร่ผมมันจะสะท้อนใจ
คือมาว่ากันตรงนี้เลย
ก็ว่านี้ก็จบ
เอาความรู้สึกตรงนี้เลย
ก็จะไม่ดู
จบกันพอเลิกก็จบ
เราไม่ใช่นักประมูลแล้วเราก็จะหยุดประมูลบ้างก็ ให้เซียนจริงๆอย่างอาต๋องอย่างอะไรเนี่ยเขาหาให้หรือว่ามีเพื่อนส่งมาให้ดูอย่างเงี้ยก็ผ่านตาอะไรพวกนี้เราก็
เออ
อาจจะได้ของในราคาดีขึ้นเพราะแต่ก่อนเราประมูลอย่างเดียวไงแล้วดื่มประมูลมันก็ <laughs> โอ้ใส่เว้ยใส่เว้ย
ไม่ผมพยายามจะบอกเพื่อนๆหรือเพื่อนๆคนดูหรืออะไรครับให้เข้าใจคำว่าแบ่งปันในความรู้สึกของพี่เอ
ครับ อ่า ใช่ก็คือแบ่งจริง
เราจะไม่เอามูลค่าของ ต้นทุนเป็นที่ตั้ง
ใช่ไม่เราก็พยายามไม่มอง
แต่ที่อาถูกใจนะและอาพูดกับน้องๆที่สนิทกันนะ
ถ้าออกไปแล้วไม่มอง อืม อืม
ที่สนิทนะเราก็จะบอกเขาว่า ครูบาอาจารย์น่ะ ไม่ว่าจะปัจจุบันหรือในอดีตอะไรเนี่ย บางครั้งท่านพูดหรือสั่งห้ามอะไรไว้เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยเอาเงินไปทำบุญทำทาน
ใช่แบ่งไปทำ
แล้วพอเขาเห็นอย่างนี้นะอาก็ไม่ได้บอกอะไรเขาหรอกเราเห็นอย่างนี้เราก็ไม่ต้องพูดเราโตแล้วไง
โอ้โห
การทำบุญเป็นสิ่งที่ดีเนาะก็ผมก็คิดไว้ว่าใครไม่ว่าจะเป็นพี่เอใครหรือว่าเพื่อนๆใครก็ตามแต่นะครับถ้ามีโอกาสเนี่ย
อืมอืม
เจียดในตัวเอง
มันเริ่มจากตัวเอง
ใช่อาจจะไม่ต้องเป็นเม็ดเงินก็ได้อะไรก็ได้ที่เราทำบุญก็ได้อย่างผมเองผมเคยไปทำบุญอะไรแล้วผมไปอ่านหนังสือให้คนตาบอดฟัง
ถูก ตามกำลังนะ นั่นน่ะก็ดี
เนี่ยคือผมอะไรก็ได้ถ้าสมมุติว่าเรามีความรู้สึกว่าเราอยากทำบุญอยากให้
อืมอืม
แล้วในวันที่เราให้แล้วเราจะได้รับโดยที่เราไม่รู้สึกเหมือนกัน
มันอิ่มใจเลยมันมีสุขตรงนั้นแหละ
ใช่ใช่ อนุโมทนาด้วยเลยครับอนุโมท
โอเควันนี้ผมเห็นบรรยากาศการทำงานไลฟ์ของพี่เอแล้ววันนี้เห็นอาต๋องมาช่วยมือกระดิ่งมือระฆังผมนี่ต้องมานั่งจดรายการให้พี่เออีกนะเนี่ย
อ่า มันก็ดี ใช่พอดีลูกป่วย
ที่ประมูลไปได้ใครได้อะไรโอ้ตอนนี้พี่เอก็ลูกป่วยก็ขอให้พี่ลูกพี่เอหายวันหายคืน
เออ ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามส่องอย่างเซียนของเรานะครับ
ครับผม
ในครั้งต่อไปถ้าโอกาสที่ทุกอย่างของโควิดมันเปิดแล้วเราสะดวกขึ้นเราก็อยากจะออกไปนอกสถานที่
ไป outdoor อ่าอ่า
ให้เพื่อนๆได้รับข้อมูลที่สนุกสนานลึกๆได้ชัดเจนขึ้นแต่วันนี้ที่เราต้องอยู่กันเพราะว่าสถานการณ์มันเป็นแบบนี้เราก็พยายามนำเสนอให้เพื่อนๆเต็มที่เท่าที่เราทำได้วันนี้ขอบคุณพี่เอขอบคุณอาต๋องเหมือนเดิม
ได้เห็นสถานที่จริงอืม ใช่ครับ ครับผมขอบคุณครับ
นะครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆทุกคน
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เรื่องส่องอย่างเซียนด้วยนะครับก็
ครับ
แล้วก็ฝากพี่เอจะไลฟ์ทุกวันยกเว้นวันจันทร์กับวันศุกร์
พวกเรามีไลฟ์ทุกวันไม่ไลฟ์แบ่งปันทุกวันจันทร์นะกะศุกร์
เฮ้ย ยกวันจันทร์กับศุกร์โห ครับผมแล้วก็ครั้งต่อไปของส่องอย่างเซียนจะเป็นเรื่องราวอะไรเรื่องราวดีๆแบบไหนก็ฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนขอบคุณเพื่อนๆครับบ๊ายบาย
ฮะ ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ